ตัวแทนของฝั่งอุปสรรคอุปสรรคความรู้เก่าเนี่ยความรู้เก่าที่เราเคยเรียนเรื่องอับยยศัพท์นะอุปสรรคเนี่ยมันมี20ตัวถูกไหม อติยิ่งเกินล่วงอธิยิ่งใหญ่ทับอนุน้อยภายหลังตามอปะปะลิอปิหรือปิแก้บนเป็นต้นนะ นั่นคืออุปสรรค20ตัว มันจะมีแค่กี่ตัวครับ1 2 3 4 5 5ตัวนี้แหละเวลาเอามาวิเคราะห์ นะ เหล่านี้คือตัวแทนเช่นอุปะ เนี่ยอย่างอุปะนะ อุปะศัพท์สำเร็จคืออุปะนะคลังพิโช อุปะนะคลังนะ แต่ เวลาวิเคราะห์เนี่ยเขาให้ใช้ศัพท์ไหน ไปวิเคราะห์เขาให้ใช้สมีปะไปวิเคราะห์เวลาวิเคราะห์ยังไง อุปะตัวนี้ ให้เป็นอะไรนะเป็นสมีปะ เป็นสมีปัง นะคละ ต้องเอามาอยู่ข้างหน้าแล้วทีนี้ แล้วลงวิภัตติไหนลงฉัฏฐีวิภัตติ เวลาแปลว่าไงแปลว่าสมีปังอันว่าที่ใกล้นครสะแห่งเมืองหรือแห่งนคร สำเร็จเป็น อุปะ นะคะลัง เห็นไหม รูปสำเร็จมันเป็นอุปสรรค ก็คือมีอุปสรรคอยู่ข้างหน้าแต่รูปวิเคราะห์เขาเอาอะไรแทนอุปนะสมีปะหรือสมีปัง นั่นหมายความว่าไงหมายความว่าถ้า ในบรรดาอุปสรรคที่เราจะเอามาวิเคราะห์เนี่ย ใน20ตัวนั้นน่ะมีแค่5ตัวเนี่ยที่เป็นตัวตายตัวแทนของแต่ละศัพท์ อุปะเขาใช้ตัวตายตัวแทนคือสมีปัง นี้เขาใช้เป็นอะภาโวปฏิใช้เป็นปฏิวัตติอันนี้เป็นอาขยะแล้วนะ อธิใช้เป็นอธิวัตติอนุใช้เป็นอนุวัตติ ตั้งแต่ปฏิเป็นต้นไป อธิเป็นต้นมาอนุสุดท้ายเนี่ยเป็นอาขยะหมดเลย เช่นยกตัวอย่างนะ พี่โช ลองดูซิเอาตัวอย่างไหนที่เป็นอาขยะ ปฏิวัตังไหม
ปฏิวาตัง
ลบตัวนี้ก่อนนะ บทสำเร็จคือปฏิ
วาตัง
วาตัง ท่านคิดว่า ปฏิวาตังตัวนี้เป็นอุปสรรคหรือนิบาตที่นำหน้า
อุปสรรค
จัดอยู่ในประเภทไหน
อุปสรรคปุปโก
ก็คือตัวบนเนาะโอเค ปฏิตัวเนี้ยตัวตายตัวแทนของเขาในรูปวิเคราะห์คืออะไรนะ
ปฏิวัติ
ปฏิ วัต อะไรนะ
ติ
ปฏิวัตติ แน่นอนมันต้องมีอิติศัพท์ด้วยอยู่ในรูปวิเคราะห์นะครับ ทีนี้วาตะตัวนี้แปลว่าลม ก็เอามาลงวิภัตติเลยครับ วาตัง เวลาแปลแปลว่าไงพี่โช
แต่ว่า
เราโยกอะไรมาดีสำเร็จออกมาเป็นตัวนี้นะ เวลาโยกให้โยก วัตถุก็ได้นะให้มันเป็นนภูมิสักลิงเหมือนกัน ยังวัตถุอันว่าวัตถุใด ปฏิวัตติย่อม เป็นไปเฉพาะถูกไหมมันมาจากอะไร มันมาจากปฏิบทหน้า บวก วะตถา ในความเป็นไป บวกอปัจจัยในกัตตุวาจก บวกติวัตตมานาวิภัตติผสมรักกันไหม ปฏิวัตติตัวนี้แปลว่า ย่อมเป็นไปเฉพาะย่อมออกมาจากติ เป็นไปออกมาจากวัตตะเฉพาะออกมาจากปฏิ ย่อมเป็นไปเฉพาะ ย่อมเป็นไปเฉพาะอะไรวัตังซึ่งถูกไหม ย่อมเป็นไปเฉพาะซึ่งลม อิติเพราะเหตุนั้น ตังวัตถุอันว่าวัตถุนั้นปฏิวาตังชื่อว่าปฏิวาตะวงเล็บ เป็นไปเฉพาะ ซึ่งลม ทันไหมพี่โชว์ทันไหม นั่นหมายถึงว่า ปฏิตัวนี้ในบทสำเร็จที่เป็นอุปสรรค